โอ้โห สวัสดีครับผมผมศักดิ์ช่องวิถีชาวดอยครับผม วันนี้คือเก่าผมวันนี้ก็เปลี่ยนไม้แต่ละมือผมจะเปลี่ยนไปเรื่อยเลยครับตอนนี้ผมมาอยู่ ดอยใกล้ๆบ้านเนาะภูเขาใกล้ๆบ้านนี่ก็ นี่ที่ขึ้นขึ้นดอยข้างหลังนี่ครับผมแต่ปีที่แล้วดอยนี่ผมก็มาเก็บหลายขนาดนี้กัน แต่ว่าจะมีคนต้องต้องลุ้นนำว่าเพราะตอนนี้มือนี้ผมมาสายไม่ผมไม่แน่ใจว่ามีคนไปเก็บหรือเปล่าตอนเช้าเนี่ยต้องมาลุ้นนำกันพี่น้องถ้าถ้าอาจมีคนเก็บไปเราอาจจะเปลี่ยนไม้ไปไปมองไม้อีกนะพี่น้องเนาะไปลุ้นนำกันครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ ขานี่สั่นเลยครับผม กับกระตาใบหนึ่ง มันสิมานบ่พี่น้องไปลุ้นน้ำกัน แต่บ่มีได้ย้ายหมายด้วยนี่ บ่เห็นจากดอกเลยครับผม ผมมีมั้งมีคนเก็บไปหมดแล้วมั้งพี่น้อง นี่ตำหลักขึ้นมาสำนีเห็นแล้วเด้ นี่ครับผม ดอกนี้ นี่ดอกหนึ่งครับผม โอ้มันมีลายอยู่ครับผมแต่ว่าเบิ่งแล้วคือบ่มีไผมาเก็บแน่นอน แต่เห็นน้ำมันสิบกว่าดอกอยู่พุ่น เอาเอาดอกนี้ก่อนครับผม อุ้ย นี่ครับผม ตำหลักบ่เอาเพื่อนแก่นะครับตำหลักบ่เอาเพราะว่ามันแก่หมดแล้วครับผมเนี่ย เลิกๆเลยครับเด้อ ยืนเก่งขนาดเลย นี่ อุ้ย นี่ครับผมอุ้ย อุ้ยนี่ นี่ครับผม นี่ครับผม แต่แต่ว่าขึ้นลายพี่น้อง ประมาณอู้ลายได้พี่น้องนี่เต็มเลยนี่อันนี้แม่มือด้วยครับด้วยนี่ เป็นแถวเลยครับผมนี่ นี่ครับผม นี่ พูนครับเป็นนี่เจ็ดแปดดอกผมแม่มันขาวๆนี่ครับเนี่ย นี่ครับสิบกว่าดอกอยู่ตรงนี้ครับผมนี่ ปูนเป็นแถวปูนหัวพูนเลยครับสิบกว่าดอกเลยนี่ พุ่งข้างบนก็มีครับผมเต็มเลยครับผม ขาวเต็มไปหมดเลย พี่น้องเก็บบันนี้ มึงมานี่พี่น้องมาเลยนี่ นี่ดอกนี้อู้งามขนาดครับผม ตอนนี้กำลังขึ้นใหม่นะพี่น้องนี่ นี่ครับผม กำลังขึ้นใหม่ จะทันที่แก่แต่แก่นี่แก่แล้วผมจะดอกนี่แต่แก่ มันคือแมงมากินพี่น้องนี่ นี่ อ่าลูกมันบ่งามอ่ะพี่น้อง โอ้ยดอกนี้งามขนาดโอ้ โอ้เลิกขนาด โอ้ขุดเอาคือกบคือ ป้าพี่น้อง โอ้ โอเค นี่ครับผม นี่ นี่ โอ้ ไหนนี่ โอ้น้อยเดียวพี่น้องนี่มันใส่น้อยสองมือแล้วมันจะขึ้นนี่แบบนี้ ตอนเราบกคูดด้วยผมนี่ <laughs> โอ้ฝาแฝด <laughs> พี่น้องนึกว่ามีอันเดียวปาโท ขึ้นเป็นคู่เลยครับผม นี่ครับผม นี่ โอ้ นี่ครับผม มันลึก อืม พี่ โอ้นี่ พี่น้อง อือหือ แล้วมันจะขึ้นในมองนี้อันหนึ่งครับผมนี่ เสียบปุ๊บโดนเหยียบใบใบนั้นบังไว้เกือบเหยียบมาหันดูดิเหยียบข้างๆนี่แบนไปเลยดู วัดดอก นี่ครับผม ได้ลาแล้วพี่น้อง โอ้โหพี่ ป๊อดไงขนาดงามขนาดครับผมอีก ดอกนี้สุดๆเลย อือหือ นี่ครับผมหัด โอ้ โอ้ งามขนาดครับผม ดูดิแต่ดอก พอดีเลย นี่ โอ้งามขนาดครับผม แต่ว่าอันนี้กำลังขึ้นอีกหนึ่งแต่ว่าดอกหน่อยพี่น้อง โอ้ดอกนี่ไหม โอ้ยเหงาขนาดครับผมดูดิ พี่น้อง นี่ นี่ครับผม หอยตุนนะครับเนาะตุนมันขุดอยู่บ่อยครับน้อง นี่หอยตุนครับผมดูดินี่ มันขุดใหม่ๆได้พี่น้องใหม่ๆอยู่เลยนี่ตุนนี่ ตุนแล้วตัวอ่อนตัวตุนเลยพี่น้องดูดิมันขุดใหม่ๆอยู่เลย คุยมันพูดเลย <laughs> ใหม่ๆมันนี่มือมือว่านมือเศร้านี่พี่น้องดูเลยอาการมันนี่ คือใหม่ๆนะพี่น้องนี่อาจจะเมื่อวานนี่นะหรือไม่เศร้านี่ โอ้บอกไงแล้วครับผมดูดิ ถ้าบ่เอาเสียมมานี่บ่ได้กินเด้อครับเด้อ มันมันแข็งขนาดแล้วก็ดึงบ่ขึ้นหรอกมันลึกลึกสี่นิ้วกว่านี่ นะครับเน้นขนาดเลย โอ้ลึกขนาด อันนี้แก่แล้วพี่น้อง ถ้าเราบ่เอาก็ได้นี่ นี่ครับผม นี่ครับผมมันกำลังขึ้นครับผม นี่มันกำลังขึ้นอยู่ป่ะเอาบ่ตั้งใจเนี่ยบ่เห็นซ้ำดีเลยนี่พี่น้อง นี่มันกำลังขึ้นนี่ดอกนึงครับผมตัวนี้นาสิบาทนี่ผมนี่ นี่ นี่นี่ครับผม นี่ นี่ กำลังขึ้น ถ้าแน่ไม่ถ้าที่บ่เห็นพี่น้องถ้าถ้ามันบ่บานที่บ่เห็นเลย มันจะดอกบานที่แน่เป็นไงถ้าบ่บานบ่เห็นพี่น้องยากที่จะไม่เห็นเนี่ย ครับผม นี่ โอ้พี่น้องงามขนาดครับผมไก่เต็มกระตาแล้วครับผม โอ้ โหดอกมันพี่น้อง <laughs> ซ้ำแขนครับผมเนี่ย โอ้ <laughs> คักโพดพี่น้อง <laughs> งามขนาดดอกนี้ครับผม <laughs>